ในคืนที่จันทร์เต็มดวง คืนหนึ่งฮ่า ฮ่า ฮ่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยหัวชักโครกอะไรเยอะแยะไปหมดเลยวะ ฮ่าเฮ้ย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 เยอะมากไม่ทันแล้วเฮ้ยเราถูกล้อม เรากำลังถูกล้อม แย่แล้ว ฮ่า ฮ่าเฮ้ยมันใกล้เข้ามาแล้ว ฮ่า ฮ่า ที่ไหนวะเนี่ย
Wakey, wakey!
ตื่นขึ้นตื่น
You finally awake.
ขึ้น
I really hope that heat didn't affect your skills.
ฮ่าฮ่า ได้เวลาที่คุณ จะต้องเรียนรู้
Let us run you through some boot camp stuff,
ใน สถานที่แห่งนี้แล้ว
huh? Why am I even asking?
เอาละ วิธีเดียว ที่คุณจะผ่านไปได้ก็คือคุณจะต้อง
It's not like there is an exit near you.
ผ่านบูตแคมป์นี้ให้ได้
The only way you can leave this
ก่อน โอ้ดูเหมือนว่าเราจะตื่นมาพร้อม กับ
through the training zone.
ปืนสั้นหนึ่งกระบอกที่ไม่มีแม้แต่กระสุนด้วยซ้ำ
So, let us begin.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kriter Channel ด้วยนะแล้วก็
Oh my, did it hit you hard?
ตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า
Try using one of those first aid kits.
Skibidi Toilet Toilet Let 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 เฮ้ยเปิดประตู
It should help. Oh, shoot!
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่มี
How did they get here so fast?
กระสุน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  กระสุน
Looks like lucky you.
เก็บกระสุนแล้วเก็บกระสุน แล้วตาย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 
First ammo. Now some old practice targets.
ใส่หัวชักโครก ฮ่าฮ่าไอพวกหัวชักโครกเอ
Try shooting them. By the way, when you eliminate any enemy, our ammo-mated system gives you points.
้ ย เอาละประตูต่อไปรู้สึกว่า จะยังไปไม่
You know, a little reward.
ได้นะ มันจะต้องใช้300ในการเปิดประตู เราต้องยิงมัน ยิงมันยิง ยิงยิงโอ้ยิงตรงนี้ได้ตังค์300โอเค แล้วก็เปิดประตู ตรง นี
You've earned some.
้ โอ้ เรามี 50 บาท
Now it's time to spend. You can't shoot through this board with your...
ตรงนี้มี ปืนด้วย sniper sniper นี่ราคา100เหรอ ตอนนี้มีตังค์ โอ้เป็น150แล้วก็ซื้อปืน
You surely can try shooting blindly through this board.
100 อันนี้คืออะไรอ่ะ
But why don't you try that
โอ้มันทำให้เรามองเห็นเป้าเหรอ
X-ray vision bonus? Lucky over there.
อย่างนี้เหรอโอ้แจ๋วไปเลยฮะ เอาเรียบร้อย วู้ฮู้โอเคไป let's go อันนี้ unlock ด้วย150โอเค ในนี้มีอะไรให้เก็บอีกไหม
There should be an elevator,
โอ้ไม่มีนะ
but it's not there anymore.
แต่อันนี้มีอะไร ไม่รู้เฮ้ย
Not a big deal. Well, shame the teleportation didn't work as planned.
เฮ้ยถูกโยนมา ที่ไหนก็ไม่รู้
Guess you'll have to continue with this tutorial of ours.
อันนี้คืออะไรอ่ะ หัวใจเหรอ อันนี้เป็นกระสุน
Hey,
แล้วก็มี อันนี้
why don't you try to broken door?
เป็น เลือดเป็นเลือด
Maybe.
ให้เราเคลี้ยงระเบิด ประมาณนี้แล้วกันโอ้ย โอ้ยเกือบโดนเกือบโดนต้องต่ำๆต้องต่ำๆ ปั๊บเอาไม่ไปอีกโอ้ย แล้วย่อย่อย่อแล้วเคลี้ยงย่อแล้วเคลี้ยงเฮ้ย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  เฮ้ยเกือบตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วโอ้โห เคลี้ยงใกล้ๆเลยอะเคลี้ยงใกล้ๆไปแล้ว โอเคฝั่งนู้นให้เครื่องระเบิดให้มาเปิดประตูฝั่งนี้งงไปเลยลูกเพ่ มา
Frankly speaking, I didn't think
จะมี ใครบุกมาอีกไหม
it worked.
เฮ้ย อันนี้แล้วนี้เ
Hold on there. I know you are scared, but do me a favor and switch to your sidearm.
ราจะข้ามไปยัง ไง วิ่งเหรอ วิ่งแล้วก็กระโดดฮึบไอ้ไม่ได้ว่ะ
You are slower with your rifle.
เห็นนะหรือจะต้องใช้ระยะ ฮึบเอ้าได้อยู่ได้อยู่โอเค ฮึบโอ้ยไม่ ได้
Wait, wait, wait.
ฮึบโอ้ยไม่ได้ เฮ้ยนี่รองเท้าโอ้รองเท้า boost speed boost speed แล้วก็ข้ามมาได้โอ้เราต้องเก็บอันนี้ save
This one sends my latest data to the local server. In case this bot dies, I will be
เปิดประตูต่อไปเลย ฮะ เฮ้ย
Are you there?
เฮ้ยอะไรอะ
Our defense lines are almost destroyed.
มาถึงก็เจออะไรเลย เฮ้ ยไอหัวจะโคกไอหัวจะโคกบุก
They'll be here any minute.
อันนี้อะไรอะ
Please hurry. Don't let them
ไม่รู้เก็บก่อนเก็บก่อนไอ
these horrible experiments on us.
หัวจะโคกบุก เฮ้ยขึ้นยังไงวะเนี่ยขึ้นไปเอาตังค์อะ เฮ้ยหัวจะโคกอ๋อ เข้ามา มาเข้ามา มาเลยมาเลยพวกหัวจะโคกตายตายหนู มาไอพวก toilet แกจะได้ก็จะ toilet จะเพิ่งเข้ามากระสุนไม่มีกระสุนไม่มี เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ ไอ้กล่องนี้เปิดไม่ได้เหรอ เอ้ย โอ้โหถ้าปืนพกคือแบบกว่าจะตายตัวหนึ่งนี่หมดแม็กหมดแม็ก หมดแม็ก ให้มันเข้ามาช่องเดียวให้มันเข้ามาช่องเดียวก่อน ให้มันเข้ามาช่องเดียวอุ้ยถ้ายิงโดนในตรงชักโครกมัน ยิงไม่เข้าด้วยนะ นี่เข้ามาเข้ามาเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาโอ้โหเป็นเหล็กเป็นเหล็ก มันเป็นคนเหล็ก ไหนไหนไหน เฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดไอ้พวก toilet เหมือนว่าตรงนี้มีของตรงนี้มีของ อันนี้อะไรอ่ะโอ้นุกเหรอว้าว นุกมีนุกแล้วมีนุก มา อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันขึ้นได้ปะเฮ้ยมันขึ้นได้มันขึ้นได้ มันขึ้นได้ ทุกคนมันขึ้นได้อ้าวตายตายหนู ตายตายหนูโอ้ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย คนหนาเฮ้ยกระสุนจะเพิ่งหมด อย่าละอย่าละอย่าละกระสุนจะหมด แย่แล้วกระสุนจะหมด ใช้ปืนพกใช้ปืนพก ฆ่าล้างโคตรไอ้พวก toilet ให้หมดโอ้โหกระสุนกระสุน กระสุนก็น้อยเหลือเกิน เกมนี้มันมีอัปเกรดปืนด้วยนะทุกคนเราต้องไปเก็บตังค์เยอะๆแล้วก็ไปอัปเกรดข้างนอกอะ ฮึบ ฮึบโอ้โหอันนี้ขึ้นไม่ได้ไอ้ติดติด ไอ้เยอะ เยอะไปไหนวะเนี่ยไอ้ เฮ้ย เฮ้ยหัว toilet หัว toilet ลุมหัว toilet ลุมโอ้โหเกมนี้เราต้องใส่กระสุนเองด้วยมาดิเข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมดเฮ้ย ไอ้พวกบ้าเอ้ย ไอ้พวกหัว toilet โอ้โหแต่ละตัวโคตรหนา แต่ละตัวโคตรหนา เข้ามาเลย ไม่กลัวหรอกเว้ยนอกจากกระสุนหมดเนี่ย แล้วเราก็แปลกระสุนในที่ไหนวะเนี่ยกระสุนหมดแล้วทุกคน วิ่งระเบิดระเบิดระเบิดเอาระเบิดไปกิน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ยกระสุนไม่พอแล้ว กระสุนไม่พอแล้วเว้ยเฮ้ย มีเหรอ เฮ้ยยังมีอีก กระสุนหมดแล้วนะ กระสุนหมดแล้วเพื่อนกระสุนหมดแล้วเพื่อน เฮ้ยตัง ไม่เอาตังอยากได้กระสุนเว้ย กระสุนได้ตรงไหนวะ เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ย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 ไอหัว toilet กัด เออ นี่เหรอนี่เหรอทางนี้เหรอ เฮ้ยดูเหมือนจะเป็นทางหนี ใช่ทุกคนมันคือทางหนีเรารอดแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ Terminator ไอ้ Terminator โอ้ อ๋อ เรารอดแล้ว เลเวลต่อไปกันเลย ที่นี่ อ๋อ เราน่าจะขับรถหนีแล้วเข้ามาเฮ้ยอย่าพึ่งดิโอ้โห โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โหบอกว่าอย่าพึ่ง เดี๋ยว โอ้โหอย่าพึ่งยังไม่โอ้โหยังไม่ได้สำรวจบ้านเลย ขอสำรวจก่อน
No match for
กระสุนมันโอ้โหกระสุนไม่มีเลยว่ะทุกคน โอ้โห นี่มันบุกบ้านเมือง บ้านเมืองถูก skibidi บุกหมดแล้ว ถูกไอ้พวก toilet บุก อ้าว cameraman อย่างเราจะปล่อยมันไว้ได้ยังไง เราต้องร่วมกันฝ่าฟัน โอ้โห โอ้ เหมือนเราจะมาได้สุดแค่ตรงนี้แล้วก็ ปิดบ้านยังไงวะ กระสุนนะ กระสุนในบ้านไม่มีเอ้ยปืน โอ้2,500เรายังไม่มีตังค์ไว้ เออ เฮ้ยกระสุนหมดจะเพิ่งเข้ามากระสุนหมดจะเพิ่งเข้ามาเฮ้ยเยอะไปไหนวะ
Increases inflation.
เอ้ยกระสุนหมดเว้ย ฮึบได้แล้วได้แล้วเว้ย มา เข้ามาได้เลยอย่างเงี้ย เฮ้ยมีมีดด้วยวะ มีจะฟรีมีจะฟรีมีดน่าจะฟรีเฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิด เสียงเสียงเสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินแต่เสียงหาตัวไม่เจอ เราสามารถซื้อกระสุนได้ไหมวะ ชั้น2เหรอ โอ้โห เราซื้อห้องได้แต่ว่าโอ้โหห้องโคตรแพงแล้วว่ะทุกคน ผมเอาห้อง500ก่อน โอ้โหไม่มีอะไรเลย เอาแล้วดิเอาแล้วดิ
One more down.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะเดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนอยู่ โอ้โห โอ้โหเยอะไปไหนเนี่ยเฮ้ยนี่ไงกระสุนได้กระสุนแล้วเว้ย
One more down.
เฮ้ยเฮ้ยอ้า ตัง เปิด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  เปิดอันนี้เปิดไงวะ โอ้6,500ก็เปิดหีบใช้6,500ว้าย ว้ายเก็บเลือดเก็บเลือด2,500 2,500ยังไม่มีตังค์เว้ย ขึ้นมา ขึ้นมาให้หมดเลย เดี๋ยวได้รู้ใครของจริง กูได้ของแท้กูได้ของจริง มึงเสร็จกูเสร็จกูแน่ๆมาเข้ามา โอ้ห้องนี้12,000ต้องมีอะไรแน่ๆเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน6,500โอ้ซื้อกระสุนได้นี่ไง1,200โอเค ได้ชิวๆฮะชิวๆอย่างนี้ชิวๆเริ่มไม่ชิวแล้วกูเริ่มไม่ชิวกูได้ของจริงกูได้ของแท้ กูของแท้นะกูของทิ้งกูได้ของแท้นี่นี่แม่เดินเข้ามาแม่บอกว่านี่นะเข้ามานี่มานี่ประตูอยู่ตรงนี้นี่แม่ไม่ได้เปิดประตูก็มานี่มานี่ทำไมไม่มาแล้วก็ยิงเข้ามานี่นี่นี่เข้ามาเลยมัน skibidi นี่เข้ามาเข้ามา กลัวที่ไหนล่ะของจริงนี่ละของแท้ เข้ามาดิ โอ้ยกระสุนจะเมิดกระสุนจะเมิด กระสุนจะเมิดแล้วกระสุนจะเมิดแล้ว เยอะแท้เยอะแท้ ซื้อกระสุนก่อนซื้อกระสุนก่อน เราน่าจะต้องหาทางออกจากที่นี่ปะวะ น่าจะต้องเป็นประตูไหนสักประตูหนึ่งอะ ประตูนี้มันไปไม่ได้ใช่ไหม ตรงนี้ไปไม่โอ้โหไอ้ ไอ้ ไอ้ เข้ามาเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาพูดเล่นเว้ยไม่ต้องเข้ามาโอ้โหสมองกระจกกระจายโอ้โหเป็นไงโคตรเดือดโคตรเถื่อน เฮ้ยจองก่อนรถอันนี้เอาไม่ได้เราเข้ามาแล้วรอบนึง ตรงนี้ เดี๋ยวนะรถขึ้นรถไม่ได้เราน่าจะหนีทางรถไม่ได้ เราจะหนีทางไหนโอ้โหถึกว่ะ ถึกว่ะเริ่มถึกเริ่มถึก เริ่มถึกอย่างหนา ชุดเดียวไม่ตายอ่ะทุกคนดูดิ ชุดเดียวไม่อยู่ชุดเดียวไม่อยู่ ผมว่าเราน่าจะต้องเปิดห้องข้างบน เฮ้ย 6,500แล้ว 6,500แล้วไปเปิดนะก่อนกอง เปิดฮึบปืน ขอปืนดีๆขอปืนดีๆ เป็นปืนอะไร มา มาเว้ยมา ขึ้นมาเลยดิโอ้โหปืนใหม่อย่างเบา ไอ้ กระสุนหมดโคตรไวเลย เข้ามาเด้เข้ามาเด้ เข้ามาเด้ แกเพิ่งพูดเล่นไม่ต้องเข้ามาจริงพูดเล่นไว้ไม่ต้องเข้ามาจริง เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เอ้ยอย่าเพิ่ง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  กระสุนจะหมดกระสุนจะหมดกระสุนจะหมด มันเป็นกล่องสุ่มปืนที่เราต้องสุ่มปืนไปเรื่อยถ้าตรงนี้นะ ว่าอันนี้ไม่ค่อยคุ้มอะไร 6,500 เอาปืนข้างล่างดีกว่า โอ้ยห้องน้ำแอบได้วะ แจ๋ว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 บ้าแจ๋วบอ เยี่ยไปไหนวะเนี่ย มา อยากมาก็มาโอ้ยออกไม่ได้เว้ยติดติด ติดเว้ย ไปไปไปแล้ววู้ มันน่าจะเป็น warp ที่พาเรา warp ไปที่อื่นเฉยๆกระสุนหมดกระสุนหมด อีกแล้ว อุ้ยต้องไปซื้อปืนเก่าก่อน ปืนในครัวอยู่ไหน มา ได้เรื่อยๆถ้าอย่างนี้ได้เรื่อยๆ เฮ้ย save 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 ว้าวว้าวว้าว checkpoint checkpoint โอ้ยเติมกระสุนอย่างช้าเลยอะเราอะ ผมน่าจะต้องอยู่ใกล้ๆปืนตรงนี้แหละเดี๋ยวเก็บตังค์กัน12,000ใช่ไหม เปิดห้องด้านล่างอะ อย่างแพงเลยว่ะ เฮ้ยกระสุนกระสุนฟรีกระสุนฟรี มา เข้ามา วู้ มาเลยเด็กๆมา ห้องนี้2,000 2,000มีกล่องสุ่มปืน10,000มา อุ้ยยิงจากด้านหลังก็ตายอยู่นี่ว่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาโอ้โหโอ้โห เกมจะเดือดไปไหนวะเนี่ย เกมจะเดือดไปไหนจะได้พักไหมเนี่ย ขอพักขอผ่อนหน่อยขอพักขอผ่อนหน่อยเฮ้ยขอพักขอผ่อนหน่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ปิดประตูก็ไม่ได้ด้วย โอ้ยมันจะบอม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 เย่เย่อะไรตรงนี้ กระสุน เข้ามาให้หมดเลยพวกบ้าเอ้ย โอ้ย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  แล้วโดนกัดทีเดียวโดน warp ออกมาข้างนอกเลย โอ้ยพวก Terminator โคตรเยอะเลย จริงๆพวกมันไม่ใช่มนุษย์กันเลยใช่ไหมมันคือจักรกลทั้งหมดเลยใช่ไหม วู้โอ้ random teleport อีกแล้ว ห้องนี้เข้าแล้วเหลือห้องไหนไม่ได้เปิดอีกโอ้สองประตูด้านหลัง มาเข้ามาเข้ามา มา อุ้ย มันกัดแล้วมันว้าบอ่ะโอ้โห ไม่หนุกนะเฮ้ย เลือดจะหมดแล้ว เลือดจะหมด เลือดจะหมดแล้วทุกคน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เลือดเลือดขอเลือดก่อน ขอเลือดก่อน ได้เลือดแล้ว มาเลือดจะหมดแล้วเว้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเว้ย ตัง ใครบอกเกมง่ายๆวะ ระเบิด เรียบร้อยทุกคนไม่รอดแล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อยากให้มี part ต่อไปต้องคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะกดไลค์เข้ามาก็ยังดีนะครับไปแล้วสวัสดีครับ